โซเชียลเห็นใจปิ่น เก็จมณีโพสต์แคปชั่นสั้นๆว่ารอหลังลือเลิกเจเจตริน โซเชียลอดเห็นใจไม่ได้จริงๆ ปิ่น เก็จมณีหลังได้ออกมาโพสต์แคปชั่นสั้นๆว่ารอ หลังลือเลิกสามีเจเจตรินมานานแล้ว ลือกันมาได้สักระยะแล้วสำหรับข่าวของปิ่น เก็จมณีเจเจตรินที่โดนโยงเป็นคู่รักดาราดังเซ็นไปหย่า แต่ณปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าวทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆ นานา กระทั่งชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบชยาดาในงานขาวดำ ซึ่งได้ส่งไปในนามเก็จมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิม ปิ่น เก็จมณีในขณะที่ทางด้านเจเจตรินก็ได้ส่งพวงหรีดแยกไปอีก รวมถึงในตอนนี้ทางด้านปิ่น เก็จมณีเจเจตรินได้ unfollow อินสตาแกรมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านโซเชียลเห็นใจปิ่น เก็จมณีโพสต์แคปชั่นรอ หลังลือเลิกเจเจตรินมานานแล้ว โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพของสุนัขตัวโปรด พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นไว้เพียงสั้นๆว่ารอ ซึ่งต้องบอกเลยว่าข่าวลือเรื่องเจเจตรินปิ่น เก็จมณีนั้นมีมานานร่วมเดือนแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่คง เก็บตัวเงียบไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับสื่อแต่อย่างใด เอาเป็นว่ารอให้ทั้งคู่พร้อมแล้วออกมาตอบกันด้วยตัวเองนะคะ